เรามี
สกปรก
มีความสกปรกอยู่
สกปรกไม่ความจริงแล้วความจริงแล้วคือสกปรกค่อนข้างจะเป็นแบบผู้หญิงที่ไม่รักความสะอาดเลย แล้วมาเจอกับแดชซึ่งเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่แบบสะอาดมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ อ่ะฮะตรงข้ามทุกอย่าง
ใช่แล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะฮะ
ครับผมอ่ะแดชครับแดชเป็นคนยังไงครับแดชครับ
ครับ
แดชเนี่ยก็เอ่อเขาเป็นคนอย่างที่ว่ามาเป็นคนรักความสะอาด เมื่อกี้ทีสิทธิ์บอกว่าจะไปไหนใช้แอลกอฮอล์ฉีดใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่ขอยาฆ่าแมงสาบเลย
จริงเหรอคือ
ฉีด
ฉีดทุกที่
เบอร์นั้นเลย
เพราะว่าเลเน่เนี่ยจะเป็นแบบเพื่อนกับแมลงสาบแล้วก็หนูอะไรเงี้ยแบบสนิทกันเลยอ่ะ
อ่า
อ่าฮะ
แบบคือเป็นคนสกปรก
เอาเหรอ
ปีเตอร์อะ
ข้างรักเลยอะไรเงี้ยใช่
อ่า
ปีเตอร์เลยแล้วแดชเขาก็เป็นคนที่เอ่อเขาทำอาหารด้วยเป็น
ปีเตอร์ปีเตอร์
ครับ
เชฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะซีเรียสกับความสะอาดในห้องครัว
ครับ
character ครับถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงคือคือในห้องครัวเนี่ยมันร้อนมาก
ครับ
ผมก็เลยต้องถอดเสื้อทำอาหารร้อน
ครับ
ครับผมแต่ว่าก็คือ อันนั้นแหละครับมันเป็น character ที่ใส่ของเขา
ฮะวิกเตอร์ครับคุณถามกูหน่อยมึงอายไหม
ใช่ใช่
อายครับผม
ไม่
แล้วมึงทำทำไม
ในสคริปต์ก็สั่งมารู้ไหมเมื่อสองวันก่อนผมยังอยู่เชียงใหม่กับพี่เลโอได้โทรศัพท์มาบอกว่า
ฮะ พี่แก้วใครสั่งให้มันถอดเสื้อเนี่ยพี่แก้ว
ถอดเสื้อสองวันผมก็บอกกลับไปว่าเออนี่หุ่นคนนะครับไม่ใช่เคลมประกันรถยนต์มาสองวันเสร็จแล้วก็เออไม่เป็นไรเพื่องานนี้จะได้ออกมาปังผมยอมถอดอยู่แล้วเออ
เออ ครับผม
นะ
ครับ